สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง Winner ออนทัวร์ นะครับ
คุณครูวิจะสอบถามเรื่องสัตว์น่ารัก
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ให้น้องวินเนอร์ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็ด
ห่าน
สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรลูก
เด็กชายราวินพึ่งรัศมี
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องนะครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
คุณพ่อนะครับ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
คุณแม่วีครับ
อ่า โอเคเดี๋ยว
แม่กูเล่น
เดี๋ยววันนี้ คุณครูวิจะมาทดสอบน้องวินเนอร์ว่าน้องวินเนอร์จะมีทักษะแค่ไหน อ่าคำถามแรกครับ มือข้างซ้ายอยู่ข้างไหนครับ มือซ้ายครับ ยกมือซ้ายขึ้นมา มือขวาครับ ขาขวา ขาขวาครับ ขาขวา ขาซ้ายครับ อ่ะเดินข้างหน้ามา อ่ะถอยหลังทำยังไง อ่ะนั่ง ยืน โอเคทำได้ตามคำสั่งนะ อ่า ต่อไปครูวิทย์จะถามเรื่องสีสัน ให้น้องวินเนอร์ตอบคำถามสามสี น้องวินเนอร์พร้อมไหมครับ
พ่อแม่ แม่อย่าเริ่มใหม่
เอาสีที่ยากที่
พ่อพ่อ
โอเค เอาสีที่ยากที่สุดเลย สีอะไรนะ สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ภาษาอังกฤษว่ายังไง
บ้า
โอ้เก่งมาก ต่อไปสี
อะไร อะไร อะไร
อ่ะรักกันรักกันรักกัน โอ้โห รักครับไปตอบต่อ เอาเป็นสีชมพู
พิง
สีแดง
red
สีขาว
white
สีเหลือง
yellow
สีฟ้า
sky blue
สีม่วง
purple
สีดำ
black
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 โอเค อ่ะ ต่อไปเรื่องสีผ่านแล้ว ต่อไป คุณครูวิจะสอบถามเรื่องสัตว์น่ารัก ให้น้องวินเนอร์ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช้างภาษาอังกฤษ
Elephant
ลิง
Monkey
กระต่าย
Rabbit
นก
Bird
เป็ด
ห่าน
เป็ด
เป็ด
เอาภาษาอังกฤษลูก
เป็ด เป็ดดักหาง
โอเค
เป็ดดักหาง
เอาต่อไปอันไหนยากๆ น้องวินเนอร์จะตอบได้ไหมนะ
เอา
ม้าลาย
บ้าเลย
ภาษาอังกฤษ ซี่อะไร
ติ๊กตอกติ๊กตอกตอกซิบะ
โอ้โห เก่งมากปรบมือให้หน่อยครับ ต่อไปเอาเรื่องอะไรดี
เรื่องอะไรดี
เอาเรื่องอะไรดีนะ
เรื่องอะไรนี่
น้องวินเนอร์ตอบได้หมดเลยอ่ะ
แม่เรื่องสัตว์อะไรที่
อ่ะ ต่อไปคุณแม่จะถามเรื่องรถ
ครับ
รถตู้ภาษาอังกฤษ
แวน
โอ้ ตอบได้ด้วย รถยนต์ภาษาอังกฤษ
สีฟ้า
รถยนต์
รถยนต์
ภาษาอังกฤษว่าไง
อะไรอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รถ
แม่แม่เริ่มใหม่เอารถบัสรถตู้ก่อนเลย
โอเค อ่ะ เริ่มใหม่นะ ตืดชึบรถตู้
แวน
รถยนต์
พ่อ
รถจักรยาน
สักควายโค
ฮะ
สักควายคือ
bicycle
ไซสักคือ
รถมอเตอร์ไซค์
เวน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 
ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่ะบ๊ายบาย จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเลิก